ก็เอามาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่รู้จัก ถ้าเจอเหรียญแบบนี้ ลักษณะแบบนี้จะได้รู้ไว้นะครับว่าแบบนี้คือรุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร เป็นเหรียญยุคต้นๆที่ราคายังไม่แพง แนะนำแบ่งปัน ไปดูกันครับ นี่นะครับ ถ้าเจอเหรียญแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าเหรียญนี้คือรุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร เป็นรุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ สำหรับรุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด นี้นะครับ ก็จัดสร้างถวายโดยพระราชคุณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสกลนครในขณะนั้น ก็จัดสร้างขึ้นเพื่อเอาไว้แจกผู้ที่มาร่วมทำบุญ สร้างโบสถ์วัดศรีโพนเมืองจังหวัดสกลนคร ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเนื้อที่จัดสร้างนี่เท่าที่พบเจอก็จะมีเนื้อทองแดงรมดำแบบเนี้ย แล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงกะไหลทองที่เอาไว้แจกกรรมการ เหรียญรุ่นนี้ก็ดูไม่ยากนะครับ ให้ดูให้จำพิมพ์หน้าพิมพ์ทรงของเหรียญนะครับ ความคมชัดนี่นะครับ พิมพ์หน้าของพระอาจารย์ฝั้นดูนะครับจำให้แม่นนะครับ พิมพ์หน้าแบบนี้ดูนะครับ เส้นสาย เส้นคอตึงเปี้ย เส้นริ้วจีวรคมชัด องค์พิมพ์พระดูเป็นมิติขึ้นมานะครับ แบบนี้ ปลายทั้งสองข้างแหลมคม นี่นะครับ จะแหลมคมชัดเจนฟอนต์ตัวหนังสือก็คมชัด ขอบเกลียวเชือกนะครับ ขอบเกลียวเชือกติดคมชัด นี่นะครับ ตรงห่วงหูเหรียญก็จะเป็นเกลียวเชือกเหมือนกันนี่นะครับ จะติดคมชัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พิมพ์ด้านหลังพลิกมาก็ให้ดูนี่เลยครับ ขอบตรงนี้จะต้องกลมมนชนกันนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วส่วนมากจะเห็นเป็นขอบปิ้นนะครับ นี่นะครับ จะเห็นเป็นขอบปิ้นเวลาปั๊ม ตรงนี้ก็ต้องกลมมนชนกัน เจาะเป็นธรรมชาตินะครับรูเจาะเหรียญ ถ้าในองค์ที่คมๆชัดๆ หรือว่าผิวไฟนี่จะมองเห็นเป็นเส้นเสี้ยนสวยๆนะครับ รมดำหรือกาไหลทองอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะมันหนานะครับ นะครับ แต่ว่าความคมชัดนี่นะครับ อักขระคมชัดแบบนี้นะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ จะตัดรอยฟันเฟืองค่อนข้างจะตัดสุดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นรอยฟันเฟืองทีๆตรงนี้จะรมดำหนาอาจจะมองไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ แต่ลักษณะโดยรวมจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะมีฉีกบ้างนะครับ นี่นะครับ แต่ลักษณะโดยรวมนะครับ ขอบตัดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญยุคต้นๆอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรที่ราคายังไม่แพงมากนะครับ น่าเก็บสะสมไว้ศึกษาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด